เจริญพร มีภาษิตกรีกอันหนึ่งน่าสนใจ ที่บอกว่า เวลาเป็นบิดาของความจริง หรือถ้าเป็นภาษิตไทยก็อาจจะมีความหมาย ทำนองว่า ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน หลายต่อหลายครั้งเราใช้ชีวิตในแบบที่ว่า คาดหวัง จะให้เหตุการณ์หรือเรื่องราวต่างๆในชีวิตของเราเป็นอย่างที่ต้องการ และถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันก็ดีใช่ไหมโยม เราก็จะได้ตามหวังทุกๆเรื่อง เราอยากให้คนในชีวิตของเราประสบความสำเร็จ อยากให้ตัวเราเองเจริญก้าวหน้า อยากให้พรรคการเมืองที่เรา รักที่เราชอบ ได้บริหารประเทศ อยากให้บริษัทที่เราสังกัดอยู่ หน่วยงานที่เราสังกัดอยู่ได้ประสบความสำเร็จหรือทะลุเป้า ตามที่ ตั้งใจไว้ แต่ในความเป็นจริงของชีวิตหลายต่อหลายครั้งเหตุการณ์หรือบุคคลมันไม่ได้เป็น อย่างที่เราคาด เราอยากให้เขาก้าวหน้านะ เราอยากให้เขาเป็นคนดีนะ อยากให้เขาประสบความสำเร็จนะอยากให้เรื่องราวทั้งหลายในชีวิตมันเกิดขึ้นดั่งใจเรา บางที หรือหลายต่อหลายครั้ง มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น แล้วเราจะบริหารจัดการเรื่องนี้อย่างไร วันนี้ลองมาฟังหรือมาดูทางออกในแง่หนึ่งเนาะของการ ใช้ชีวิต ที่ยอมรับความจริง ที่อยู่กับความจริงได้การที่เรา คิดว่าหรือหวังว่าคนในชีวิตเราจะเป็นคนดี แต่แล้ว พอผ่านไประยะหนึ่งเขาอาจจะไม่ได้เป็นดั่งใจ มันไม่ได้ผิดที่เขานะ เขาไม่ได้มีหน้าที่ตอบสนองความต้องการของเราเขาไม่ได้มีหน้าที่เติมเต็มความคาดหวังของเรา เขาทำในแบบที่เขาอยากทำ เขาทำในแบบที่เขาเป็น หรือเขาต้องการจะทำ เขาจะใช้ชีวิตแบบไหนที่มันใช้การได้ใช้การไม่ได้มันดีหรือมันชั่วมันเรื่องของเขาบ่อยครั้งเราผิดหวังเพราะอะไรมันไม่ได้เป็นดั่งใจ เช่นเราหวังว่าคนในชีวิตเราจะเป็นคนดี คือเห็นแก่ประโยชน์ของผู้อื่นมากกว่าส่วนตัว เป็นคนเก่ง คือเรียกว่า ไม่กลัวปัญหา กัดฟันสู้จนสำเร็จ เป็นคนกล้า เป็นคนที่ไปถึงคนแรกเวลาเผชิญปัญหา เวลาเผชิญอุปสรรค ก็ไม่หวั่นไหว ไม่ใจเสาะเปราะบาง ถ้าเราสามารถที่จะ เป็นอย่างนั้น หรือคนในชีวิตของเราเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยเป็นคนดีคนเก่งคนกล้า มันก็คงยอดเยี่ยมใช่ไหม คือเป็นคนที่ เห็นประโยชน์ส่วน ผู้อื่นมากกว่าส่วนตัวเอง เป็นคนที่สามารถสร้างความสำเร็จได้ในทุกๆเรื่อง และเป็นคนที่อาสาทำเพื่อผู้คนโดยไม่หวั่นเกรงอุปสรรคต่างๆ แต่บ่อยครั้งมันไม่ได้เป็นแบบนั้น แล้วอะไรล่ะทำให้มันไม่เป็นแบบนั้น หรือเราจะทำใจยังไงในเมื่อคนเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้น ในแง่แรกนะครับ คนโดยทั่วไป มักจะเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวเป็นหลัก เพราะมันเห็นได้ง่ายกว่าใช่ไหม เพราะเป็นเรื่องใกล้ตัว ใครๆก็รู้ว่าฉันต้องการอะไร การที่จะไปตอบสนองความต้องการของคนอื่น มันก็เป็นเรื่องที่ ไม่รู้จะคุ้มค่าไหม ไม่รู้ ว่าจะสำเร็จไหม มันจะเหนื่อยฟรีหรือเปล่า หรือมันไม่จำเป็นที่เราต้องทุ่มเทแบบนั้น ไม่มีอะไรต้องบังคับให้เราต้องทำ คนก็เลย มองข้าม ถ้าใจไม่กว้างพอ ใจไม่ใหญ่พอ ใจไม่แบบ เป็นพระโพธิสัตว์นะ <laughs> เรียกว่าไม่มีจิตใจที่ อ่อนโยนหรือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การคิดที่จะทำอะไรเพื่อผู้คน ก็เป็นเรื่องที่ยาก เป็นเรื่องที่ต้องฝึกฝนนะ มันถึงจะเกิดขึ้น มันไม่ใช่เกิดมาเพื่อเป็นอะไรบางอย่างตรงนั้น ถ้าเราต้องการให้เป็นคนที่มีความ ดี มีความเก่ง มีความกล้า ต้อง ฝึกฝน กล่าวโดยง่ายคือ ไม่ว่าเราต้องการจะมีนิสัยแบบไหน เราต้องฝึกฝนทั้งสิ้น และฝึกฝนอย่างค่อยเป็นค่อยไปด้วยนะ แต่บางครั้งเนี่ยเราอาจจะเจอคนที่เสแสร้งใช่ไหมเสแสร้งว่าเป็นคนดีเป็นคนเก่งเป็นคนกล้า พุทธเจ้าก็ให้หลักคิด หลัก พิจารณาว่าการจะมองใครสักคนว่าเป็นคน ดี ต้องมองนานๆ ดูพฤติกรรมดูคำพูดดู ความพูดต่างๆของเขา นานๆต้องอยู่ใกล้ชิดกันนะ และคนมองต้องใช้สติปัญญา หรือจะพูดได้ชัดคือต้องเป็นคนมีสติปัญญาด้วย ถึงจะมองเห็นชัด และขณะที่มอง ต้องใช้โยนิโสมนสิการด้วยนะ คือใช้สติ ไม่ลำเอียงไม่มีอคติ การที่บุคคลผู้มองใช้เวลามองนานๆพิจารณานานๆเป็นคนที่มีสติด้วยนะ สติปัญญาดีเนี่ยนะ แล้วก็พิจารณาไตร่ตรองโดยไม่ลำเอียง ย่อมจะเห็นชัดว่าคนไหนเป็นคนดีจริง คนไหนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่จริงๆ ประการต่อมา คนที่เป็นคนเก่ง จะรู้ว่าเป็นคนเก่งแค่ไหน ก็ต่อเมื่อได้คุยกันได้สนทนากันได้แลกเปลี่ยนกัน และได้มีโอกาสเผชิญปัญหาทั้งปัญหาในระดับแง่คิด หรือในระดับปฏิบัติการคือลุยกับปัญหาได้ สู้ได้ไม่หวั่นไหว และต้องใช้ ช่วงเวลา ในการพิสูจน์ ผู้ที่จะพิสูจน์หรือไตร่ตรองพิจารณาเหล่านั้นต้องเป็นคนที่มีปัญญามองคนเป็น ส่วนความกล้าเนี่ยเวลาเจออุปสรรคเจอเรื่องราววุ่นวายต่างๆคนที่กล้าก็จะลุกขึ้นมาทำ ก็ต้องสังเกตตอนช่วงเวลานั้นนะเวลามีปัญหาใครล่ะที่จะไม่หวั่นไหว ที่จะสู้ที่จะทน ที่จะเสียสละ เพราะนั้นการจะดูคนว่าคนไหนคนดีคนเก่งคนกล้าจะดูแค่ ชั่วระยะเวลาสั้น ไม่ได้เนาะ ต้องคิดนานๆ ต้องมองนานๆต้องสังเกตนานๆ ถ้าหากวันนี้เราคบคน แค่ประเดี๋ยวประดาวแล้วเราก็ตัดสินว่าเขาเป็นคนดีคนเก่งคนกล้าบางทีก็พลาด พลาดคือถูกภาพลักษณ์ที่เขาสร้างมาหลอก เมื่อเราหลงไปเชื่อใจไปไว้ใจคนที่ไม่ควรไว้ใจ เราก็มอบอำนาจบางอย่างให้เขา มอบผลประโยชน์บางอย่างให้แก่เขา มอบสิทธิ์ขาด ให้แก่เขา เขาก็จะทำในสิ่งที่เขา อยากจะทำ เขาก็ทำเท่าที่เขาอยากจะทำ อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการหรือไม่ได้เป็นในแบบที่สมควร สุดท้าย ก็พาให้เกิดปัญหา ยกตัวอย่างเช่น นักการเมืองบางคนมาหาเสียงใช่ไหมนโยบายดีดีแล้วเป็นยังไงฮะ เราก็เชียร์เราก็เห็นด้วยเราก็สนับสนุนสุดท้ายพอได้อำนาจไปก็หลงระเริง รู้ตัวอีกทีก็ผลาญงบประมาณแผ่นดินไปมากมาย รู้ตัวอีกทีก็สร้างปัญหาให้กับประเทศชาติ สร้างเรื่องวุ่นวาย หรือกล่าวโดยง่ายคือทุจริตคอร์รัปชัน จน บ้านเมืองปั่นป่วน อย่างนี้ก็มี สังเกตไหมโยม หลายต่อหลายครั้งเนี่ยเวลามีปัญหาในบ้านเมืองเนี่ย ผู้คนมักจะถูกปลุกปั่นด้วยอุดมการณ์บางอย่าง เช่นเมื่อก่อนอาจจะมีปลุกปั่นเรื่องคอมมิวนิสต์เรื่องประชาธิปไตย นะ ในยุคนี้สมัยนี้ก็อาจจะปลุกปั่นกันเรื่องล้มเจ้าล้มสถาบัน นะแล้วแต่จะปลุกปั่นกัน อุดมการณ์ว่านี่เป็นประชาธิปไตยนี่เป็นเผด็จการ ปลุกปั่นกันแต่เอาเข้าจริงแล้วคนที่เป็นต้นกำเนิดหรือเป็นจุดเริ่มต้นของการปลุกปั่น หรือพูดได้ชัดคือคนที่ได้ผลประโยชน์ที่อยู่เบื้องหลังเนี่ย เขาไม่ได้สนใจเรื่องอุดมการณ์ เขาสนใจแต่ว่าฉันได้ประโยชน์หรือเปล่า ทำไมถึงพูดแบบนี้ เอาลองดูเมื่อมันมีปัญหาวิกฤตขึ้นมามันมีคนแค่กลุ่มหนึ่งเท่านั้นที่ได้ประโยชน์ มันมีแค่กลุ่มกลุ่มหนึ่งที่ หยิบชิ้นปลามันไป สร้างเรื่องวุ่นวายต่างๆแล้วพอปัญหามันสุกงอมก็ใช้กระบวนการบางอย่างหรือวิธีการบางอย่างที่จัดการกับปัญหานั้น สุดท้ายผลประโยชน์ก็เข้าตัวเอง เหมือนที่เขาบอกว่า ผู้ชนะ เป็นเจ้า ผู้ชนะ เขียน ประวัติศาสตร์ <laughs> สังเกตได้เลยประวัติศาสตร์ในสังคมไทยเราจะไม่เขียนเรื่องราววุ่นวายที่เกิดขึ้นเร็วๆนี้นะเด็กๆจะไม่ได้ยินไม่ได้ฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้น จากหนังสือประวัติศาสตร์ที่เรียนอยู่ในยุคนี้เราจะรู้ประวัติศาสตร์สมัย สุโขทัยอยุธยา รัตนโกสินทร์ตอนต้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ในช่วงระยะเวลา10ปี20ปีที่ผ่านมาเด็กๆ แต่ตำราทางวิชาการจะไม่บันทึก เรื่องราว ที่เกิดขึ้น ในประวัติศาสตร์ ในระยะอันใกล้ เพราะอะไรล่ะเพราะว่าคนที่ได้ประโยชน์ เขา อาจจะไม่ได้อยากให้คนในยุคนี้ได้รู้ความจริง หรือถ้าพูดความจริงทั้งหมด มันอาจจะพูดได้ ไม่เต็มปากเต็มคำนัก ด้วยเหตุผลบางอย่าง เหมือนเรื่องวุ่นวายที่เกิดขึ้น ในสังคมไทยในช่วง2 ทศวรรษที่ผ่านมา เด็กๆหลายคนที่เป็นลูกศิษย์มายังเข้าใจ ตัวแสดงในประวัติศาสตร์ช่วงนี้ผิดพลาด คือเข้าใจว่า คนบางคนเป็นคนดีเข้าใจว่าคน บางคนเป็นคนไม่ดี คือมันมีดีไหมไม่ดีอยู่ในเนี้ย โดยไม่รู้ทั้งหมดว่าตัวแสดงที่อยู่ในประวัติศาสตร์ในช่วงเนี้ยมันมีทั้งบทบาทที่ดีของเขาและมีบทบาทที่ไม่ดี ที่สร้างเรื่องวุ่นวายให้เกิดขึ้นในสังคม ด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้น เวลา เป็นบิดาของความจริง ยังไงถ้าเราพูดความจริง ยังไงถ้าเรา สื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมา ความจริงก็จะปรากฏ แต่บ่อยครั้งเราบิดเบือนเราซ่อนเร้นความจริงเราไม่กล้าพูดความจริง คนจึง ถูก การบิดเบือนต่างๆหรือการอำพรางต่างๆนั้นทำให้เข้าใจผิด การที่เราจะพิสูจน์ใครบางคนเราอาจจะใช้วิธีการทดลองก็ได้ ถ้าเป็นเรื่องเล็กๆบางอย่างหรือเฝ้าสังเกตเช่น สังเกตพฤติกรรมเขาในขณะที่เผลอ หรือลองให้อำนาจเขาในการบริหารจัดการอะไรบางอย่าง ลองมอบความไว้วางใจเขา ดูซิว่าเรื่องนี้เขาทำได้ไหม ไว้ใจได้ไหมดีจริงไหมเก่งจริงไหมกล้าจริงไหม แล้วก็ ถ้าเขาผ่านใช่ไหมก็มอบ อำนาจตัดสินใจเพิ่มขึ้น มอบสิทธิประโยชน์มากขึ้น ไว้วางใจเขาเพิ่มขึ้น ให้เวลากับเขาในการพิสูจน์ความจริง หรือพูดอีกกลับกันคือให้เวลาพิสูจน์ความ เป็นคนจริงของเขา แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คืออนาคตเรารู้ไม่ได้วันนี้ เขาเป็นคนดี อนาคตเขาจะแย่ก็ได้ วันนี้เขาเป็นคนแย่ๆ อนาคตเขาอาจจะเป็นคนดีก็ได้คนเราเปลี่ยนกันได้ แต่ถ้าเราเชื่อว่า เฮ้ยทุกคน ที่เป็นคนเลวจะต้องเลวอย่างนั้นตลอดไปหรือทุกคนที่เป็นคนดีจะต้องดีอย่างนั้นตลอดไปอันนี้เราจะพลาด ชีวิตก็เหมือนกันถ้าคิดว่าชีวิตมันกำลังรุ่งเรืองเงี้ยเจริญก้าวหน้ามันจะต้องเจริญก้าวหน้าอยู่ร่ำไปอันนี้ก็พลาดนะ ต้องเผื่อใจกับสิ่งที่ไม่คาดฝัน เหมือนกัน ฉะนั้น เราจึงควรเตรียมแผนสำรองหรือแผน2ไว้ ตลอดเวลาเกิดมีอะไรฉุกเฉิน ซึ่งอาตมาได้เคยพูดเรื่องแผนสำรองไว้ในคลิปก่อนหน้าเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้เนาะ การมีแผนสำรอง รองรับ เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันมันคือความรอบคอบในการใช้ชีวิต เราควรมีแผนสำรองในทุกๆเรื่องนะเช่นเรื่องสุขภาพ เรื่องการเงิน ความสัมพันธ์ เรื่อง การทำงาน เรื่องการเรียน ควรเตรียมแผนสำรองไว้ทุกๆเรื่อง ไม่อย่างนั้นพอสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เราจะอยู่ลำบาก พลอยทำให้คนที่แวดล้อมเรา ลำบากไปด้วย แผนสำรองก็คือการคิดในเชิงที่มันแย่สุดๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นมาได้ หรือเท่าที่เรานึกขึ้นมาได้ว่าถ้ามันเป็นแบบนี้ล่ะ เช่นวันนี้เรามีรายได้ถ้าสมมติเราไม่มีรายได้ล่ะ เราจะอยู่ยังไง วันนี้ เรา มีเพื่อนมากมายถ้าเราอยู่โดยไม่มีเพื่อนหรือมีเพื่อนน้อยเราจะอยู่ยังไง อันนี้ต้องคิดเผื่อ ถ้าวันนี้สุขภาพเราแย่ เราจะทำยังไง ถ้าวันนี้ทรัพย์สินที่มันมีอยู่หมดไปเราจะจัดการยังไง ถ้าวันนี้คนที่บ้านเราประสบอุบัติเหตุและมีปัญหา ทางสุขภาพเราต้องดูแลเขา จนตายเนี่ยอย่างนอนติดเตียงอย่างเงี้ยนะ เราจะจัดการเรื่องนี้ยังไง ต้องเตรียมแผนเหล่านี้มากมายไว้ล่วงหน้า จึงจะเรียกว่า เป็นความรอบคอบในการชีวิต หรือพูดอีกแง่หนึ่งคือ การมีสติในการใช้ชีวิต ขอทุกท่านมีความสุข เจริญพร